บอกโอเคเชื่อใจเอ็ดก็เลยโอนเงิน เข้าบัญชีโจรเอ็ดก็เลยมองหน้ากันแล้วก็บอกอีเหี้ยซวยละอะไรอย่างเงี้ยทำเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าโลภอะไรที่มันไม่ใช่ของเรามันก็คือไม่ใช่ของเรา
บอกว่าอะไรรู้ป่ะ อย่าใช้คำว่าตอแหลได้ไหมเพราะว่าคำนี้มันแรงเกินไปเขาบอกว่าถ้าถ้าพี่ไม่ใช้คำว่าตอแหลแล้วจะใช้คำว่าอะไรเลวอีปิ้นป้อนอีโจรอีสัตว์นรกเหรอคือแบบคือ logic ความเหี้ยของมันมีผู้เสียหายอยู่ที่เมืองไทยหลายราย ถ้ากลับไปเมืองไทยอ่ะ
โดนยำตีนแน่นอน ดูปากกูไว้
เนี่ยมันถึงเวลาที่มันต้องได้ยังไงมันก็ต้องได้มึงมาเอากับกูไหมเอ็ดบอกว่ากูไม่เอาแต่ว่า ถ้ามึงจะเล่นต่อกูสามารถไปเป็นเพื่อนมึงได้ as a friend เพื่อไปเพราะว่าเอ็ดกลัวเอ็ดเป็นห่วงเพื่อนเอ็ดบอกว่ากูไปกูไปเที่ยวกับมึงได้กูก็กินอยู่กินเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ซีเรียสแต่ว่าเอ็ดไม่เอาดีลนี้เอ็ดจะไม่เอาลงเงินของเอ็ดอะไปกับดีลนี้อะไรเงี้ย สรุปเทใช่ไหมแล้วอีกแล้วมันก็เลื่อนไปอีกอาทิตย์หนึ่งอีเพื่อนเอ็ดก็บินกลับวันนั้นเลยเพราะว่าค่าโรงแรมที่ซูริกอะแพงมากแต่ว่าค่าตั๋วก็แพงไม่น้อยก็เพื่อนเสียไปหลายหมื่นอะบินจากอังกฤษค่าแท็กท่องแท็กซี่อะไรอีกนางก็บินกลับไปตั้งตัวอาทิตย์หนึ่งแล้วก็นัดไปเจออีกอาทิตย์หนึ่งพอดีอาทิตย์หนึ่งเอ็ดว่างงานเอ็ดไปได้ก็เลยไปหาเขาที่ที่สวิตนะพอไปหาที่สวิตปุ๊บ เออเอ็ดก็บอกเพื่อนเอ็ดว่าตอนนี้เอ็ดรู้แล้วว่ามันเป็นโจรเอ็ดก็บอกว่าไม่เอาแล้วคือจะไปดูด้วยว่าน่าจะไปจับโจรอะว่าแบบเออมันจะยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ย เออเอ็ดส่วนตัวคิดว่ามันไม่น่าจะได้แต่เพื่อนเอ็ดมันมั่นใจมากบอกยังไง account มันอะก็ต้องได้อะไรเงี้ย สรุป พอไปสวิตโจรนะมันเล่าว่าเอ้ยไอเซลคนเนี้ยน่ารักมากรักนางมากยังไงก็ยังไงนางก็ต้องได้อย่างงู้นอย่างนี้แต่พอเพื่อนเอ็ดเพื่อนเอ็ดเข้าไปใน shop กับมันด้วยเอ็ดไม่ได้อยู่ใน shop นะเอ็ดอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนเอ็ดเล่าให้ฟังบอกว่าเซลล์อะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนเนี่ย information มันค่อนข้างมันค่อนข้างลึกแต่ว่าเอ็ดไม่เล่าแล้วกันมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่แบบมันอยู่ในขึ้นชั้นลงชั้นศาลอยู่อย่างเงี้ยเอ็ดจะไม่เล่ารายละเอียด detail แต่คนที่ทำให้เซลล์รู้ว่านางเป็นแม่ค้าคือตัวนางเพราะนางไปบอกเซลล์ว่านางอ่ะเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายและนางต้องการกระเป๋าเพราะฉะนั้นน่ะเอ็ดบอกเพื่อนไว้ตลอดนะว่า เวลาจะเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยให้ based on reality ไม่ใช่ว่าแม่จะเสียนู่นน้องขาเจ็บหรืออะไร you ต้องได้กระเป๋านอนโคม่ามัน does it doesn't make sense อยู่มันตลกมากอย่าอย่าเล่นมุกอะไรปัญญาอ่อนพวกเนี้ยเพราะว่าเซลล์เขาเอามา at the end of the day เซลล์เอามาคุยกันว่ามุกใครตลกสุดใครแบบใครแบบใครมี reason ที่ตลกสุดอะไรเงี้ยอย่าเล่นอะไรเงี้ยซึ่งมันอะใช้มุกประมาณเนี้ยแล้วทำให้เซลล์ รู้ว่าครั้งที่ไปเจอกันอีกซีนึงก็คือเซลล์ไม่เอานางแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันพูดยังไงเซลล์ก็ให้กระเป๋า แล้วคือวันนั้นอะเอ็ดไม่ยุ่งเพื่อนเอ็ดก็จ่ายตังไป นางบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรเลยแต่วันนั้นนะต้องซื้อแล้วเอ็ดก็บอกว่าเออทำไมไม่เลือกสีเลือกอะไรคือมันเลือกไม่ได้เลยเซลล์เอามาวางว่ามึงต้องซื้ออันเนี้ยเท่านั้นซื้อแล้วก็หัวเข็มขัดไม่สวยด้วยเอามาวางว่าต้องซื้อแต่เพื่อนเอ็ดก็ก็ซื้อซื้อไปเหอะก็สรุปว่าหน้าบิลมันก็หมื่นหมื่นนิดๆมันก็ไม่ได้แพงก็ให้บัตรโจรไป แต่ว่าเพื่อนเอ็ดอยู่ใน store ด้วยนะ แล้วโจรก็เอาบัตรไปรูดซึ่งมันเช็คไอเซลอะเช็คบัตรบอกอ้าวมันไม่ใช่บัตร you นี่ เพราะฉะนั้นมันไม่ให้มันไม่ให้จ่ายเพื่อนเอ็ดบอกงั้นขอจ่ายเป็นเงินสด มันบอกว่าไม่ได้ ถ้าจะซื้อกระเป๋าต้องจ่ายเป็นบัตรเครดิตเท่านั้นคือเซลล์กวนตีนมาก คือบัตรต้องเป็นบัตรโจรแต่บัตรโจรไม่มีเงินอยู่แล้วไงเข้าใจปะเพราะโจรมาตัวเปล่าอะไรเงี้ยอีเพื่อนเอ็ดก็เลยโทรมาหาเอ็ดบอกเอ็ดมึง กูต้องกูอยากได้เงินไทย เพราะว่ามันเป็นบัตรไทย ซึ่งเวลาบัตรไทยเวลา you โอนเงินเข้าเข้าธนาคารไทยมัน real time มาก ถ้า you โอนเงินเข้าบัตรปุ๊บ มันก็รูดได้เลย แล้วเอ็ดก็บอกว่าเท่าไหร่มึงจะเอาเท่าไหร่เพื่อนเอ็ดก็บอกว่าเอาสี่แสนเอ็ดก็เลยบอกว่า มึงมันเยอะนะสำหรับเอ็ดเพราะเอ็ดเป็นคนมีภาระเอ็ดมีพ่อมีแม่มีพี่มีน้องที่ต้องดูแลใช่ป่ะบอกว่ามึงสี่แสนไม่ไม่ไม่โอเคนะกูไม่นี่แต่เพื่อนเอ็ดบอกว่าเอางี้คือเรามาถึงตรงนี้แล้วเราอยากได้แต่เอ็ดบอกว่าเราไม่ดีลกับดีลนี้นะ เพื่อนเอ็ดก็บอกว่าถ้า you ชอบกระเป๋า you ก็เอาไปกระเป๋าที่ได้นางบอกว่ามันมันเป็นกระเป๋าไซส์เล็กสเปคที่เอ็ดอยากได้เอ็ดก็เลยบอกโอ้อย่างนั้นเอ็ดเอาเอ็ดยอมจ่ายอะไรเงี้ยถ้าเพื่อนจะไม่ไปปล่อยเพื่อทำกำไรเอ็ดบอกงั้นเอ็ดเก็บเองเอ็ดยอมเอ็ดออกเงินเองก็ได้สี่แสนเงี้ยเอ็ดก็บอกว่าแต่เอ็ดบอกเพื่อนว่าถ้า something go wrong ถ้า you ไม่ได้กระเป๋าหรือโดนโกงอะไรขึ้นมา you ต้องรับผิดชอบนะ เพราะว่าเงินเนี้ยมันเยอะ เพื่อนเอ็ดบอกโอเครับผิดชอบเพราะเอ็ดรู้จักมันมาเพื่อนเอ็ดมันเป็นคนมันเป็นคนรักษาคำพูดมันเป็นคนไม่ขี้โกงอะไรเงี้ยเออเอ็ดก็เลยบอกโอเค เชื่อใจเอ็ดก็เลยโอนเงิน เข้าบัญชีโจรโอนรูดผ่านออกมาปุ๊บอีเพื่อนเอ็ดส่งรูปมา มันบอกว่าเป็นไซส์ตอนแรกมันบอกว่าเป็นไซส์เล็ก แต่พอออกมามันเป็นไซส์ใหญ่ ถ้าคนที่เล่น Hermes จะรู้อยู่แล้วว่าราคาใน store จะแพงมาก ไม่ได้กำไรแล้วก็ขาดทุนด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ซึ่งเอ็ดช็อกมาก เอ็ดบอกว่า เอ้ยมึงทำไงอะอะไรเงี้ย คือมองหน้ากันแล้วคืออีโจรอ่ะมันเล่นเนียนมาก คือเพราะว่าเพื่อนเอ็ดอะอยู่ใน store แต่เพื่อนเอ็ดมันไม่ได้เข้าไปคุยกับเซลล์ใช่ไหมเอ็ดว่าอีโจรอ่ะมันรู้อยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันจะได้ไซส์เนี้ย เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันต้องได้ไซส์ไซส์เล็กตาม quota bag แต่ว่าเหมือน อ่าข้อมูลตอนเนี้ยของ Hermes มันลิงก์แล้ว แล้วแล้วเซลล์เห็นว่ามันเพิ่งไปได้ Mini Kelly มาที่ประเทศฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นใบเนี้ยเขาจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคุยยังไงก็ไม่รู้ Store Manager ก็เลยเอากระดาษออกมาให้มันเซ็นว่าถ้า you ถ้า you จะเอา quota bag อันเนี้ย you จะไม่ได้อีกแล้วนะของปีนี้ of course sale มันไอโจรมันเซ็นอยู่แล้ว เพราะมันแบบมันหมาจนตรอกแล้วอะมันติดเพดานแล้วอะยังไงมันก็ต้องเอามันก็เซ็นสรุปมันเป็นไซส์ใหญ่เว้ยแล้วคือเพื่อนกับเอสกับเอสก็หันหน้ากันก็บอกว่าเออกูไม่ได้อยากได้ไซส์นี้
กันแล้วก็บอกอีเหี้ยซวยละอะไรอย่างเงี้ย
โจรตอนนั้นอะก็คือ convince มาก อันนี้เอ็ดกับเพื่อนคุยกันทางทางทางโทรศัพท์ตลอดเลยนะ ไอ้โจรมันก็บอก งั้นเข้าไป refund เลยทำไมมันเหี้ยอย่างนี้วะ มันบอกว่าเป็นไซส์เล็กแต่เอ็ดอะรู้อยู่แล้วว่าไอ้โจรอะมันวางแผนเอ็ดก็เลยบอกเพื่อนว่าเพื่อนกับเอ็ดก็คุยกัน คือเราเรารู้เรารู้ทันโจรเห็นเห็นเห็นทันโจรตรงกันว่า เฮ้ยมึงยังไงก็ห้าม refund ยังไงก็ห้าม refund เพราะว่าถ้า refund ปุ๊บอะเงินมันจะเด้งเข้าบัญชีมันเข้าใจป่ะ ซึ่งเงินเราเสียไปเลยสี่แสนอะไรเงี้ย เราก็เลยบอกห้าม refund ยังไงเราก็ต้องเก็บกระเป๋า เพื่อนเอ็ดก็อุ้มเก็บความพลาดของเอ็ดของเพื่อนเอ็ดอีกอย่างหนึ่งคือ
กระเป๋าวัด
ไม่รู้มันคุยอะไรกันมัน convince แต่เอ็ดรู้สึกว่าโจรเขาอาจจะเอ็ดอะจะบอกตรงๆนะ อันนี้ใช้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการฟังเลยนะ เอ็ดไม่ได้มีความเชื่อเรื่องมูเตลู หรือเรื่องการเล่นของหรืออะไรก็แล้วแต่เลย เพื่อนเอ็ดเป็นคนฉลาดมาก เหมือนวันนั้นอะเพื่อนเอ็ดโดนป้ายยายังไงก็ไม่รู้อะเพื่อนเอ็ดอะยื่นเงินให้มันห้าพันยูโร เงินสด สองแสนบาทแก เยอะมาก แล้วเอ็ดก็ แล้วตอนคุยกันเอ็ดบอกว่ามึงมึงทำอะไรไปอ่ะ มันก็บอกว่าเรารู้ทุกอย่างเลย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราทำไมถึงยื่นเงินให้มัน เพราะความน่าสงสาร เพราะว่าโจรบอกว่าเออเนี่ยเซลล์ที่ฝรั่งเศสส่งมาอีกแล้วว่าจะให้กระเป๋า อีกรุ่นหนึ่งซึ่งราคาเท่านั้น เพื่อนเอ็ดก็เลยให้เงินไปเอาแมวมึงบอกมึงมึงคิดหรอมึงจะได้ แล้วพอกลับไปอันเนี้ยก็ยังไม่ได้เราก็ยังไม่ได้เผยไพ่นะ ว่าเรารู้แล้วว่ามันมันเป็นโจรแต่ตอนเนี้ยคือเราเราอะเราไม่ได้อยากได้อะไรเลย เราแค่อยากได้ของพ่วงทั้งหมดคืนเราก็เราก็เลย คือเหมือนเหมือนอีกวันหนึ่งมันบอกว่าเออมันจะไปได้อีก quota bag อีกทีหนึ่งที่นอร์เวย์นะใบเนี้ยเราจะทำกำไรและขายฝันอีกแล้วอะไรเงี้ยแต่เอสกับเพื่อนก็คือรู้ตอนนี้เราขาดทุนย่อยยับแล้วก็ค่าเดินทางค่าหีค่าแตดค่าโรงแรมค่ากินค่าอะไรเงี้ยอีกเยอะอะไรเงี้ยนางขาดทุนเยอะเหมือนกันและค่าที่โจรรูดไปอีกอะไรเงี้ย เอ็ดก็เลยบอกมึงให้ไปได้ไงวะอะไรเงี้ยมันบอกว่ามันไม่รู้มันเบลอๆแล้วมันก็เหมือนยื่นให้ไปอะไรเงี้ยแล้วพอให้ไปปุ๊บ รถไฟออกปุ๊บมันถึงรู้ตัวว่าแบบมึงทำอะไรไปวะอะไรเงี้ยซึ่งเอ็ดเอ็ดคิดว่าไอ้เรื่องของการป้ายยาอะไรเงี้ยแม่งมีอยู่จริงเพราะเพื่อนเอ็ดเป็นคนที่มีสติมากแล้วเขารู้ทันคนมากอีกสองอาทิตย์ต่อมาที่ก่อนที่จะนัดไปนอร์เวย์มันบอกว่าเซลล์ส่งรูปกระเป๋ามาให้ก็เป็นรูปเอ่อ นางบอกว่านางได้ Mini Kelly สี Mount Sylvester แต่ว่ากล่องที่นางส่งมาเป็น mini pochette แล้วมันเป็นสแตมป์ Z ซึ่งเอ็ดก็บอกเพื่อนว่าอันเนี้ยปลอมสุดๆเลย เพราะสแตมป์ Z มันหลายปีแล้วมันเก่าเกิน มันไม่ควรจะมาโผล่ตอนนี้แล้วอะมันเก่าเก่าเกินไปแล้วอะมันมันหลายปีแล้วแหละสองสามปีสามปีแล้วซึ่งมันไม่มันไม่ควรจะมาโผล่ปีนี้แล้วเพราะเพราะสแตมป์ล่าสุดมัน B แล้วอะไรเงี้ยเอ็ดก็บอกอันเนี้ยปลอมแล้ว ก็เลยส่งไปให้พี่ ที่เมืองไทยดูพี่เขาบอกโอ๊ยอีใบนี่แหละที่มันส่งมาหลอกพี่ปีที่แล้วมันขายแดกไปแล้วมันได้มาจริง แต่ว่ามันเป็นของเก่าที่มันขายมาแดกไปแล้วอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกเอ็ดก็เลยกันเนี้ยกำลังอยู่ในคดีความซึ่งมีผู้เสียหายเป็นสิบคน แล้วไอ้โจรเนี้ยก็ทำงานอยู่ในประเทศเกาหลี แล้วตอนเนี้ยเอ็ดก็กำลังกับเพื่อนนะ แจ้ง Immigration ที่ อี ยู ก็คือไม่อยากให้เขามาทำความเดือดร้อนให้กับคน คนในคนที่อยู่ในยุโรปหรือคนไทยอะไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้เขามาทำไม่มามาทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็กลับไทยไม่ได้เพราะว่าถ้าเขากลับกลับกลับไทยอ่ะสกรรมตีนอีกเยอะมาก แล้วก็คนเนี้ยเขาไม่ได้มีคนเดียวเขามีแฟนเป็นทนายความซึ่งมีความรู้ด้านกฎหมาย แล้วก็ เออมันทำงานเป็นทีมอ่ะเพราะฉะนั้น ใครที่มีเบาะแสหรือใครที่โดนเหมือนกันและอยากรู้ว่ากำลังโดนอยู่ติดต่อ inbox ไอ จี เอส มาเลย เอสยินดีให้ข้อมูล
เอฟ ซี รู้ป่ะตอนที่เรารู้แล้วแล้วตอนที่เราจะเปิดไพ่กับโจรว่าเรารู้แล้วอย่างเงี้ย เราก็คุยกับเพื่อนเราเว้ยว่าเราต้องการอะไรแค่อยากได้ของเราคืนจริงๆอ่ะ ไอ้โจรอ่ะเวลามันมาเราก็คาดมันก็คงคาดหวังว่ามันอยากได้นู่นอยากได้เงินกลับไปอยากได้อะไรกลับไปถ้าเขาทำตามสัญญาเขาก็จะได้ค่าตอบแทนตามที่เราคุยกันตามที่เราตกลงกันเพราะว่านี่กับเพื่อนเป็นคนรักษาคำพูดอยู่แล้วเราก็เลยโทรไปคุยกับโจรว่าแต่เธอไม่ทำตามสัญญาแล้วเธอก็เอาเงินไปแล้วก็โทรไปบอกว่าขอเงินกับของพ่วงกับของที่พ่วงคืน รู้ป่ะมันบอกว่าอะไร มันบอกว่ามันแล้วจะได้อะไรเอสบอกว่าที่มึงมากินอยู่ฟรีที่มึงมาใช้เงินรูดบัตรเพื่อนเราแล้วยังไม่สำนึกผิดอีกหรอว่า เธอจะได้อะไรเขาบอกว่าถ้าเราเขาถ้าเขาหลังเขาชนฝาเขาก็ต้องสู้เหมือนกันเอสก็บอกว่า logic ของคนแม่งทำไมโคตรเห็นแก่ตัวเลยคือมา อยู่ตั้งใจจะมาหลอกเงินพวกเราเราขอของเราคืนดีๆเราบอกว่าเรามีหลักฐานทุกอย่างเรามีเรามีพาสปอร์ตเรามีข้อมูลของเขาทุกอย่างเราสามารถแจ้งความได้เราสามารถแจ้ง immigration เราสามารถแจ้ง เอ่อตมที่เกาหลีทั้งตมที่ยุโรปเราบอกว่าเราไม่ต้องการทำให้เรื่องมันใหญ่ แต่เราแค่ขอของเราคืนมันถามว่าอะไรรู้ป่ะแล้วมันจะได้อะไรจากดีลนี้เราบอกว่าดีลเนี้ยมันพังตั้งแต่ที่มึงมาตอแหลแล้วแล้วมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ อย่าใช้คำว่าตอแหลได้ไหม เพราะว่าคำนี้มันแรงเกินไป เขาบอกว่าถ้าถ้าพี่ไม่ใช้คำว่าตอแหลแล้วจะใช้คำว่าอะไร เลวอีปิ้นป้อนอีโจรอีสัตว์นรกเหรอ คือแบบคือ logic ความเหี้ยของมัน มีผู้เสียหายอยู่ที่เมืองไทยหลายราย ถ้ากลับไปเมืองไทยอ่ะ โดนยำตีนแน่นอน ดูปากกูไว้
ตอนนี้เอ็ดยังบอกข้อมูลเขาว่าออกสื่อไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในในระหว่างการเรื่องคดีความอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ เอฟ ซี ฟังว่า ถ้าเราไม่มีความโลภเงินมันอยู่ในกระเป๋าเรา มันไม่มีใครเอาออกไปจากกระเป๋าเราได้ก็อะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองก็อย่าไปนี่นะเอ็ดอันเนี้ยเอ็ดก็อันเนี้ยที่เราโดนเพราะว่าเรารู้เลยว่าเราเราไปอยากโลภได้ของคนอื่นซึ่งจริงๆแล้วมันก็เออน่ากลัวอยากมาเตือนภัยให้ เอฟ ซี ฟังนะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นอุทาหรณ์และ เอฟ ซี ก็จะได้ประโยชน์กับ วิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปตาม ไอ จี กันด้วยนะขอร้องขอร้องกด sub ให้หน่อยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย